โอ้โห หมานอีกแล้วครับ ย่างกลับพี่น้อง ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห โอ้โห ดิ้นดึกๆ โอ้โห เลือดสาดเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีตอน 3 โมงแลงครับ สิมาใส่เบ็ดปลาไหลครับ ตรงข้างทุ่งนานี่ครับ นาที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ นี่ครับพี่น้อง โดยเหยื่อนี่ครับ หมูสามชั้นครับ หมูหมัก หมูกระทะของเฮานี่ครับ มาใส่กันเลยครับ นี่คือเบ็ดเบอร์ 12 ครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เลย ใส่เหยื่อหมูหมัก หมูสามชั้นครับ นี่ ม้วนๆ เข้าไปเลยครับ นี่ นี่ครับ พร้อมใช้งานครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับ ว่ามันสิกินบ่ เอาละ วางที่โล่งๆ นี่แหละครับ ถ้ามีปลาไหลมันก็มากินแล้วครับ นี่ พันกอเฟียงไว้จักหน่อยหนึ่งครับ เผื่อไว้พี่น้อง ปึ๊บ ปล่อยไปเลย นี่ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับนี่ เจาะ ม้วนเข้าไปเลย เอาละ นี่ครับพี่น้อง เด็ดๆ เลย ไปเลยครับ เทลงไปเลย และ อึ๊บ อยู่เลยครับ เดี๋ยวมาติดตามลุ้นกันครับ ฝากติดตามนำเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ ผ่านไป 2 ชั่วโมงครับพี่น้อง มายามเบ็ดปลาไหลครับ เหยื่อหมูกระทะครับ หมูสามชั้นครับพี่น้อง มายามกันเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้เด้อครับ เพื่อบ่พลาดโอกาสคลิปทำมาหากินครับ ครับ หลังแรกครับ รู้สึกว่ามีแนวดึงไปเด้อครับ นี่ ดึงไปแล้วครับ เอา เจอของดีแล้วพี่น้อง นี่ไง นี่ครับ ม้วนอยู่นี่แล้วนี่ ปลาไหลครับ นี่ เอา เบิ่งไกลๆกันครับผม เอา นี่ครับ ปลาไหลนี่ เห็นเลยนี่ หลังแรกแหกหมานครับ เอ้ย นี่ เดี๋ยว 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 เอา บาดนี้สิไล่แล้วครับ บาดนี้ อึบ อึบ อย่าเพิ่งขาดเด้อ อย่าเพิ่งขาด อย่าเพิ่งขาด อึบ อึบ เอาละ แจ่มแล้วครับ แจ่มแล้ว หลังแรก โดนตั้งแต่หลังแรกนะครับ หลังแรกแหกหมาน อึบ เอ้า อึบ บ่ต้องห่วงครับ เบ็ดเบอร์ 12 แล้วกะสายนี่บ่ต้องห่วงครับ สาย PE 80 ปอนด์ครับพี่น้อง บ่ต้องย่านเรื่องขาดครับ นี่ บ่มีขาดแน่นอนพี่น้องเอ้ย แจ่มแล้วครับ แจ่มแล้ว หลังแรก นี่ครับ เบ็ดทะลุเลย นี่ทะลุเลยครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ หลังแรกได้แล้ว มาตั้งแต่หลังแรกครับผม จัดการปลดเลยครับ ปลดออกเลย อึ๊บ โอ้ บ่มีทางกระจิตหลุดเลยครับนี่ บ่มีกาดเลยละ สาย PE ยังหนาเลยครับ เพื่อนนะ สายบางไง อึ๊บ คือออกยากแท้ เอา ออกบ่ได้แล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังต่อไป หลังที่สอง นี่ครับ หลังที่สอง โอ้ หลังที่สองเงียบครับ สายยังย่อนๆอยู่เลย เอา เดี๋ยวไว้นี่แหละครับ ใส่ต่อ เดี๋ยวมื้อเช้ามายามใหม่อีกรอบนึงครับ มื้อเช้ายามอีกรอบนึง ปั๊บ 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 หลังที่สามอยู่นี่ หลังที่สาม เดี๋ยวเบิ่งกันครับ เป็นยังไง เออ ยังอยู่ครับ ใส่แค่หกหลังครับพี่น้อง นี่ หลังที่สี่ มีตึงครับ ว่า มีดึงอยู่ โอ้ หลังที่สี่เหยื่อหล่อนครับ หมูสามชั้น หมูกระทะนี่แหละครับ มันหมูแล้วบัดนี้ ม้วนเข้าไป ม้วนๆ เสียบๆ เข้าไปครับ ปลายเบ็ดโผล่จักหน่อยครับพี่น้อง เวลากินจั่งเข้าเนื้อปลาครับ นี่ ใส่ไปเลย ที่ไม้เดิมนี่แหละครับ อีกสองหลัง หลังนี้นิ่งๆ ครับ ยังบ่ กระโดด ดึงเลย เหยื่อบ่ยังครับ ใส่เพิ่มย้อนไปหม่องเก่านี่ละ เอา หย่อนลงไป แวบ หลังสุดท้าย สายบ่ตึงครับ โอ้ย มีบักหอยเว้ย อุ้ย หอยเชอรี่สีเหลืองครับ สิ่งที่ทุกคนหมายปองครับพี่น้องนี่ หอยหน่วยสีเหลืองครับ นี่ อ้าว เหยื่อยังอยู่ครับ เอาไว้หม่องเก่า ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ ใส่ 3 โมงแลง ยาม 5 โมงแลง ปลาไหลหนึ่งโตครับ เบ็ดหกหลัง เหยื่อหมูสามชั้นครับ หมูกระทะ นี่ครับ ผลงาน โอเคครับ ถือว่าตีไข่แตกได้ครับ พี่น้องครับ ย่างกลับ มีดึงอีกแล้วครับนี่ เอา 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 โอ้ ได้อีกแล้วตัวหนึ่งครับ โอ้ย เนี่ย โอ้โห หมานอีกแล้วครับ ย่างกลับพี่น้อง ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห โอ้โห ดิ้นดึกๆ โอ้โห เลือดสาดเลยครับ โอ้โห ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง ตัวนี้ย่างกลับได้อีกตัวหนึ่งครับ ว้าย เลือดแดงฉานเลยพี่น้องเอ้ย เอาใส่ถุงกันครับ รอบแรกยามไปได้ตัวหนึ่งครับ รอบแรก นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวแรก พอย่างกลับมาได้อีกตัวหนึ่งครับ กินใหม่ๆเลย สายตึงๆ เลยดึงขึ้นเบิ่งครับ บ่คิดว่าสิได้ นี่ได้สองตัวครับ สำหรับแลงนี่ เดี๋ยวมื้อเช้ามายามใหม่ครับ เดี๋ยวจะขอตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องครับ สำหรับแลงนี่ 2 ชั่วโมงครับ เหยื่อหมูสามชั้นครับ หมูสามชั้น หมูกระทะของเฮานี่แหละครับพี่น้อง เบ็ดหกหลังครับ สาย PE เบ็ดเบอร์ 12 ครับพี่น้อง ใช้ทั้งหมดหกหลัง หมานได้สองหลังครับ ได้สองโต ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งครับ เพื่อบ่พลาดโอกาสคลิปทำมาหากิน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ